สิ่งที่คุณแม่ตั้งครรภ์ส่วนใหญ่มีความกังวลใจในเรื่องของการติดเชื้อโควิด ก็คือกลัวว่าจะมีอาการรุนแรงมากกว่าคนปกตินะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือกลัวว่าจะมีผลกระทบอะไรต่อทารกในครรภ์ ซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวหมอจะมีคำตอบมาให้ค่ะ ในส่วนของความรุนแรงในเรื่องของการติดเชื้อโควิดในคนท้องนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าความรุนแรงไม่ได้แตกต่างจากคนทั่วไปเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าหากว่าคนท้องที่ไม่มีโรคประจำตัว ก็มักจะมีอาการเพียงเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าคุณแม่นะคะมีโรคประจำตัวอยู่อย่างเช่นเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือมีเรื่องของครรภ์เป็นพิษร่วมด้วยเนี่ย การได้รับเชื้อโควิดเข้าไปก็จะทำให้คุณแม่นะคะมีอาการรุนแรงมากกว่าคนที่ติดเชื้อโควิดทั่วๆไปนั่นเองค่ะ ในเรื่องผลกระทบต่อการตั้งครรภ์นะคะ ก็คือเรื่องของกระทบต่อเด็กนะคะ ที่มีรายงานก็คือจะเป็นเรื่องของการคลอดก่อนกำหนดนะคะ แล้วก็เรื่องของการที่เด็กนะคะมีน้ำหนักตัวน้อยกว่าเกณฑ์ ซึ่งพบได้นะคะในคุณแม่ที่ติดเชื้อ ในส่วนของการติดเชื้อโควิดจากแม่สู่ลูกนะคะ พบประมาณ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งตรงนี้ขึ้นกับอายุครรภ์ด้วยนะคะ ถ้าหากอายุครรภ์น้อย โอกาสที่จะติดเชื้อจากแม่สู่ลูกก็จะน้อยกว่านะคะ ซึ่งการติดเชื้อในช่วงของระยะใกล้คลอดเนี่ย ก็อาจจะเป็นได้ค่ะ ทั้งการติดเชื้อตั้งแต่อยู่ในครรภ์หรือว่าการติดเชื้อในระหว่างการคลอดบุตรก็ได้ค่ะ ในส่วนของการคลอดบุตรนะคะ โดยปกติแล้วค่ะ คุณแม่ที่ติดเชื้อโควิดเนี่ย เนื่องจากว่าจำเป็นจะต้องได้รับการเตรียมในเรื่องของอุปกรณ์ ทั้งในเรื่องของการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลเด็กทารกแรกเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นการคลอดเนี่ยจริงๆแล้วสามารถคลอดเองได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถที่จะเลือกในการผ่าตัดคลอดได้ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละสถานพยาบาลกำหนดอีกทีค่ะ ในระยะหลังคลอดบุตรนะคะ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้ค่ะ ยังไม่เคยมีการพบเชื้อโควิดในน้ำนมแม่ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณแม่หลังคลอดสามารถที่จะให้นมลูกได้ตามปกตินะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะใช้การปั๊มแล้วก็ให้ลูกดูดจากขวดแทนนะคะ หรือนะคะในกรณีที่คุณแม่ต้องการที่จะเลี้ยงลูกจากเต้า เพราะว่าไม่มีคนช่วยดูแล ก็จำเป็นที่ต้องสวมแมสนะคะ แล้วก็ใส่เฟสชิลด์ทำความสะอาดมือนะคะ แล้วก็เต้านมให้สะอาดก่อนที่จะนำทารกมาเข้าเต้าของเรานั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยคลายความกังวลใจให้กับคุณแม่ที่กำลังติดเชื้อโควิดอยู่นะคะ หรือในคุณแม่ที่ยังไม่ได้รับการติดเชื้อ แต่ว่ามีความกังวลและอยากได้รับคำตอบในสิ่งเหล่านี้ ก็หวังว่าจะให้ข้อมูลแล้วก็มีความสบายใจมากขึ้นนะคะ ถ้าหากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถพิมพ์ได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ